นี่เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นสวนสนุกกันไหมดีเลย เข้าไป เข้าไปเร็วฮะ ก็คือ ไปกันเร็ว อ่าฮะอ่าฮะ เอาเชิญอันนี้ไหมคะ อันนี้ไหมครับ อุ๊ย เอาไหมเอาก็ได้สิ ขอเอา อันนี้ดีกว่าค่ะ เอานี้ดีกว่า มาเก็บใส่กระเป๋ากัน โอเค ไป อือฮึ นี่กระเป๋าฉันนะ อ่าฮะ เอาลูกโป่งไหมคะ อุ้ยฉันอยากเอาลูกโป่ง ขอลูกโป่งใบนั้นหน่อยค่ะ ใบนี้เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เอาใบนู้นค่ะ ใบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เอาใบนี้ดีกว่าค่ะ อ๋อ ฮือฮือ อุ้ยของ สวัสดีค่ะเลยเหรอคะ ขอเอาน้ำสีขาวค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูขอเอา อันนี้ก็ลันก็กัน ละกันค่ะ น่ารักดี ค่ะ ไม่เอาดีกว่า ฮะ นั้น ไม่เอาเลยค่ะ โอเคค่ะ กี่บาทเหรอคะ อ๋อ ใช้เครดิตค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวหยิบเครดิตออกมาให้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปะ อ่ะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ดูซ่าสนุกเนาะ นั่งตรงนี้รอก่อนก็ได้ เรานั่งรออะไรล่ะ ทำไมเราไม่ไปซื้อของกันล่ะ เออ จริงด้วย ไปะ โอ้ ร้านนี้แหละเหมาะ ไปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเลยเหรอคะ ขอเอาสายไหมหนึ่งอันค่ะ อุ้ย ป๊อปคอนแมวค่ะ เดี๋ยว ขอลูกโป่งใส่ก่อน กระเป๋าเหมือนคงจะเต็มแล้วล่ะ ทำไมกันดีเนี่ย เครดิตเพื่อนช่วยถือให้หน่อยได้ไหม ได้สิ ถือยังไงกันดีเนี่ย ไม่มีมือถือเนี่ย โอ้ย สงสัยต้องถือแบบนี้แน่นอนเลย อุ้ยป๊อปคอร์นฉันไม่ได้เอานี่นา ใส่ไหมฉันใส่ในนี้โอ้ ป๊อปคอร์นขอโทษค่ะพอดี สายไหมขายเยอะไปแล้ว อยากให้ขาย ป๊อปคอร์นบ้างค่ะ อ๋อป๊อปคอร์นเหรอคะไปกันเลย ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนะพวกไปกันเถอะ ป๊อปคอร์นค่ะ2 อันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะป๊อปคอร์นเนี่ยปกติไม่มีคนซื้อเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ไป ช่วยเขาซื้อหน่อย อยากได้นั้นจัง อุ๊ยฉันอยากได้นี้ น่ากินจังป้ามา มีเกมมาให้เล่นด้วยเรามาเล่นกันไหมถ้าใครเล่นได้ตุ๊กตาด้วยนะ อยากเล่นอยากเล่นฉันเล่นก่อน ฉันจะเล่นด้วย3 2 1อุ้ยเริ่มใหม่3 2 1ไป3 2 1โอ้ฉันชนะ อ่ะเธอได้ตุ๊กตาไปนะ ได้อ่ะ ฉันอยากเอาตัวนี้ เย่มาฉันเริ่มใหม่ตาเธอแล้วป้าลมมา โอเคเดี๋ยวฉันเล่น ใหม่นะ อุ้ย3 2 1เย้ฉันชนะฉันจะเอาตัวนี้ดีกว่า โอ้ ตาฉันใหม่นะ ฉัน คนแพ้กับคนแพ้เล่นด้วยกันมา3 2 1 3 2 1เย้ เธอโกงอ่ะกดได้ฉันเล่นใหม่ก็ได้3 2 1เย้โอ้ ฉันเล่นใหม่อ้าว เธอเป็นไรล่ะฉันแพ้สิ ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าเธอน่าจะมีรางวัลสำหรับเธอนะ แป๊บนึงนะ รางวัลสำหรับเธอก็คือสายไหม ขอบใจมากเลยนะนิชาไม่เป็นไรหรอกอิงมาเรามาเล่นตรงนี้กันปะ เก็บตุ๊กตาฉันได้ไหมเนี่ย โอ้ยตุ๊กตาฉันมันลำบากจริงๆฉันรีบกินนี้ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนมาแย่ง เพื่อนไม่แย่งหรอกให้เธอก็ให้เธอไปเลย ขอบใจมา ที่นี่เหมาะเล่นเลยนะฉันตัวสูงพอดีปะฉันตัวสูงพอดีอะฉันตัวสูงพอดี ฉันน่ะตัวสูงเท่าพวกเธอฉันต้องวัดก็ได้จริงเหรอสูงดู โอเคพอดีเหมือนกัน ว่าแล้วปะ ขึ้นเร็ว พิชาป้าลมมาป้าลมเธอนั่งตรงนี้ พิชาเธอนั่งสีฟ้าปะ3 2 1โอ้ ไวๆหน่อยได้ไหม ได้ วี สนุกจังเลยวู้ฮู้ วีสนุกจังเลย ว้าว วี ยูฮู สนุกมากเลยเนาะใช่สิมันสนุกจริงจริงว้าวยูฮูว้าว หยุดดีกว่าฉันเวียนหัวเหมือนกัน ช่วยฉันลงด้วยฉันลงไม่ได้ ก็ได้มา ดึง โอเคอู้สูงหน่อยไม่เป็นไรหรอก ไป อู้ ใครเอานี้ไปเนี่ยนี่ไม่มีคนเอานี่ไป ได้ เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พิชาเธอได้ อ๋อจริงฉันลืมโอ้ย ขี้ลืมเนาะฉันเอานี้ทิ้งดีกว่า ไม่มีใครเอา ใช่ทิ้งได้ มาเดี๋ยวเราจะมาไปด้านนี้กัน อย่าปะอย่าปะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นชั้น2กันเนาะ อ่าฮะ หาที่นั่งก่อนโอ้ยเบียดเบียดโอ้ยเบียดเบียด โอ้ยนั่งไม่ได้ <laughs> ลุกจัง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นชั้น2กัน3 2 1เย้ถึงแล้วไป เล่า มีสเก็ตบอร์ดด้วยอุ้ยตุ๊กตาฉันอยากได้ฉันมาคีบดีกว่าโอเคโอเค โอ้ตัวไหนดีนะฉันอยากได้ตัวเบาๆจังมันน่ารักดี คีบเลยคีบเลย ขอให้ได้ตัวดีนะ มาเลยนะปลาดาว เย้ดีใจที่สุดเลยฉันได้ปลาดาวฉันได้ตุ๊กตา ฉันก็อยากได้บ้างนะอยากได้เหรอคีบเลยเพราะเมื่อกี้เธอไม่ได้ตุ๊กตา โอเค ฉันอยากได้ตัวสีม่วง สีม่วง เอามาเอามาฉันอยากได้ตัวสีม่วงชมพูอ่ะ เย้ได้แล้ว ฉันดีใจที่สุดเลยตุ๊กตาแสนน่ารักของฉัน ฉันรีบกินป๊อปคอร์นดีกว่าฉันจะได้มีมือถือ มือไว้ถืออ่ะไม่ใช่มือถือ เปล่าๆหรอก เอามาทิ้งขยะก่อน โอเค โอเค Faster อุ้ย โอ้โอ้โอ้ยฉันรีบกินสายไหมแทน Nicely done ปะ เราไปเล่นตรงนี้กัน โอเค ฉันอยากได้สีชมพู สีที่ฉันชอบก็คือสีม่วงนะ ฉันก็นั่งสีม่วงไปสิ ฉันนั่งสีฟ้า ฉันนั่งสีเหลือง ไปกันเลย ไปไป ว้าว ว้าวสนุกจังเลย ยาฮูสนุก สนุกจังเลย ว้าวว้าวสนุก สนุก สนุกจังเลย ใช่ สนุกมากเลย ฉันคิดว่าฉันเวียนหัวแล้วล่ะ มาหยุดกันเถอะ ได้ โอเค ลงไป เดี๋ยวฉันลงด้วย ไป อุ้ย ไฟปิดอ่ะ ไฟปิดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ ไม่เป็นไรอยู่ตลอดเวลา ไป สวนสนุก ฉันไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วเนี่ย ใช่ พวกเราก็ไม่ได้เล่นมาหลายปีละ พวกเรามาเล่นกันไหมดีเลย ไอเดียดี มา โอ้ ตรงนี้คือทราย ตรงนี้ก็คือน้ำ ฉันไม่ได้เล่นที่นี่มานานแล้วเนี่ย ขึ้นไป ดึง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  เว้ย สนุกจัง ใช่มา พวกเรามาตรงนี้ดีกว่า ฉันไม่อยากเล่นนะ เพราะว่าที่บ้านฉันมีแล้ว ใช่ ที่บ้านฉันก็มี ที่บ้านฉันก็มี พ่อแม่เธอซ่อมหรือไปซื้อมาเหรอ ใช่อะ บ้านเรายังมีชิงช้าหมุนด้วย ชิงช้าแล้วก็นะชิงช้าแล้วก็สไลเดอร์ด้วย โอ้โหโชคดีเนาะไปะพวกเรามาเล่นตรงนี้กัน มา โอเค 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 ฉันเลือกสีชมพูฉันเลือกสีฟ้ากับ ไปฉันบายก่อน ยูฮูไปไปลงมา ไปให้โชคดี โชคดีนะ อ่าฮะ แล้วหยุด โอเคไป ยูฮูสนุกจังเลย ยูฮู ว้า ฮู สนุกจัง เย้ ฉันคิดว่าหยุดดีกว่าเนาะ ไป เอาออกก่อนออกก่อน โอเค พวกเรามากันเลย ฉันจะคอยหยุดเธอเองนะ ว้าว ที่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ไป ไปชั้น3 3 3 3กัน โอเค ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น3แล้วนะ3 2 1เพราะตอนนี้เราอยู่แล้วชั้น3อาจจะมีของกินก็ได้โอเคไป3 2 1ถึงแล้วมาไปกันเถอะ โอเค นี่คือรูปเหรอ เดี๋ยวฉันมาเล่นแล้วก็มาถ่ายกันไหมพวกเราอาจจะ พวกเราอาจจะได้รูปก็ได้ โอเคโอเคโอเค มาเล่นกันมา เล่นกันเลย3 2 1วิ่ง รูปที่เราได้มา โอเคหยุด ช่วยด้วยพวกเราติดอยู่ตรงนี้อ่ะ อุ้ย พวกเราสูงเราจะลงไงดีอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะอุ้ยฉันต้องโทรไปเรียกคนอื่นแล้วล่ะ สวัสดีค่ะช่วยเหลือหน่อยพวกเรานะคะพวกเราอยู่ที่สวนสนุกค่ะพอดีพวกเรากำลังว่าจะเป็นตรงนี้ค่ะช่วยหน่อยนะคะช่วยนะคะช่วยนะคะช่วยนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะเอาแล้วมีคนเรียกเราช่วยไปกันเถอะ โอ้ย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  สวัสดีค่ะเป็นไรไหมคะ ช่วยด้วยค่ะพอดีพวกเราติดอยู่ตรงนี้ค่ะพวกเราทำยังไงดีคะโอเคค่ะเดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ โอ้เปิดยังไงดีเนี่ยโอเคโอเคโอเค นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะผู้ช่วยเรา ไม่เป็นไรค่ะฉันเป็น แม่ค้าขายอาหารค่ะ จริงเหรอคะ ขายที่ไหนล่ะคะแล้วคุณมาเล่นได้ด้วยเหรอคะ อ๋อเปล่าค่ะฉันเป็นร้านขายอาหารที่นี่ค่ะ ฮะคุณเป็นร้านขายอาหารที่นี่ได้ด้วยเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะป้าฉันหิวพอดีเลยป้า ไปเถอะไปกันเถอะตื่นเต้นตื่นเต้น มาเล่นก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวจุก ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวจุกนะคะเดี๋ยวปวดท้อง ฉันนะคะก็เคยกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นมาเต้นนะคะพุงจุกมากเลยค่ะ <laughs> หนูก็เคยเป็นค่ะไป ไปแล้ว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  โอ้ยรู้แล้วอย่าพูดดังได้ไหมเนี่ยโอ้ยพูดดังอะดังเลยเอ้ย ขึ้นไปเร็วโอเคโอเค 3 2 1ยาฮู ขึ้นเป็นแขกเบอร์ โอ๊ย โอเค เสร็จแล้วเป็นรูปยังไงเป็นยังไงเจ๋งไหม ว้าวเจ๋งมาก หิวไหมคะเดี๋ยวทำอาหารให้กินค่ะหิวค่ะหิวมากเลยค่ะพุงร้องเลยค่ะ คือท้องเนี่ยมันมีเสียง ค่ะ ค่ะ ทำไมค่ะอยากกินอะไรเหรอคะ งั้นหนูขอกินฮอทดอก ฮอทดอกค่ะ หนูขอเอาเค้กสตรอเบอรี่มีไหมคะ ไม่มีเค้กสตรอเบอรี่ค่ะมีแต่เค้กสตรอเบอรี่ไม่มีเค้กสตรอเบอรี่ค่ะมีแต่เค้กสตรอเบอรี่ ไม่มีเค้กสตรอเบอรี่ค่ะมีแต่เค้กสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็ถูกแล้วค่ะ เค้กสตรอเบอรี่นะคะ ไม่เขาไม่ได้เรียกครับเค้กสตรอเบอรี่แล้วเขาเรียกว่าอะไร เค้กสตรอเบอรี่ ฮะ เค้กสตรอเบอรี่ ฮะเค้กสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่โอ้ยหยุดแล้วอยากกินเค้กสตรอเบอรี่เหรอเดี๋ยวฉันแบ่งให้กินเสร็จแล้วค่ะ เค้กสตรอเบอรี่ของฉันจุดเทียนมันเอาไว้ มา เอาน้ำสองแก้วน้ำรสสตรอเบอรี่ด้วยค่ะโอเคค่ะ น้ำรสสตรอเบอรี่น้ำรสสตรอเบอรี่ น้ำรสสตรอเบอรี่นอนหลับ เฟรนช์ฟรายฉันนั้นเอาขอเอา pink อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่า pink pepper pink ค่ะ pepper pink เหรอคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะฉันขอกินก่อน ไหนฉันขอกินบ้างเฟรนช์ฟราย ค่ะ ไหนฉันขอกินเค้กบ้าง ฉันจะกินป๊อปคอร์นแทน อร่อยจัง ฉันจะกินเค้ก ค่ะ อร่อยมากอิ่มอ้วนเลย ใช่ ปะ ตอนนี้สงสัยถึงเวลาที่บายแล้วล่ะ มาตั้งแถวบายกัน โอเค มาเดี๋ยวเรามาบายกัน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  เดี๋ยวเรามาบายกันบายกันบายกันบายอะไรบายสิอ่ะ จัดก่อน โอเค เดี๋ยวไปเอาคนอื่นก่อน ฉันตบมือเรียกนะ โอเค 1 2 3 มากันพอดีเลยคะ สงสัยวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย เล่นสวนสนุกที่นี่ดีจริงๆ